สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มากินเนื้อลิ้นย่างนะครับ ในคือเป็นลิ้นวัวนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวปังเขากินกับข้าวสวยเลย ข้าวหมอเขาหิวข้าวนะ แต่ว่ามนจะกินกับผักสดนะครับ แล้วก็เรามากินกันเลย ย่างแบบหอมๆ นะครับเนี่ย สุดยอดมากๆ นะครับ เดี๋ยวดูว่าอันนี้มัน โอ้ นี่ มา ทีนี้มนก็จะหั่น ซอยจุ๊เนื้อลิ้นวัวย่างนะครับวันนี้ กินเลย นี่ครับ สุดยอด
น่าจะใส่ขม
น่าใส่เป็นขี้เพี้ยนะ ขมอำลำอ่ะ แต่หม้อเหรอ กินแล้วก็ลูกหม้อไม่เอา ต้องกินทั้งหมดวะ ช่วย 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 เนาะ เมียวเนี่ยก่อนเนาะ มา มา แต่
ၶဝ်ႈမႃးဢၼ်ႁၢင်ႈယိုဝ်း ယိုဝ်းသဵင်ၸွမ်း ယင်းၵေႃႈ သဵင် ဢၼ်ႁဵတ်းႁၢင်ႈၸွမ်းမႃးၶဝ်ႁွင်ႉသီႇ ပႆဢၼ်ၼႆႉ။
ได้ทั้งหมดเลยมา อู้ เนื้อลิ้นเนี่ยแบบมันๆ อร่อยมากๆ ครับ เสียงดังนิดนึงนะครับพอดีมนให้ช่างเขามา ซ้อมาทำที่นอนให้น้องลิน กลางเมืองอ่ะ แล้วคนน้องมัน เมื่อกี้ให้กินข้าวไปแล้วนะครับแต่มันมีหลายตัวมันก็ร้องอยู่นะ ว้า
เขาแค่นั้นมีนะ
กัดกันไปเนี่ย มีสองตัวเหรอตัวอีกตัวท้อง อีกตัวเป็นเช้า กัดกันประจำ มันจะขี้ขมๆ หอม แล้วเดี๋ยวมันจะกรึบๆแบบว่า จะเปื่อยก็ไม่เปื่อย จะแข็งก็ไม่แข็งอ่ะ
บ่ได้จ้าอันหมูอันดำๆห้ามากตัวนั้นหมูเลี้ยงอันเนี้ย หมู
อีน่ะ
อืม
ที่เป็นไงมันก็มาฮะ ไม่อยู่นี่หรอ
เนี่ย
ไม่เอาอย่าง มันก็ไม่เอาได้มา
อืม อาจารย์มันกินจังเลยน่ะ
งานมาเหลือกาน้ำมันรถน่ะนะ
อืม
nó lên bên nữa. อืม แจ่วน่าอร่อยมาก
แฮมไปที่นั่นผมไม่ผมว่า
อืม มันก็น้ำพริก อืม
กินอ่ะ
เอาขึ้นมาหน่อย เอาว่า สุดยอด
ဢၼ်ပဵၼ်ၵႆႇၼၼ်ႉ တႆးႁဵတ်းၼႃႇ ၽူႈယွၼ်ႉ။ ၵႆႇဝူဝ်း။
ၶဝ်ႈၼႂ်းဝႃႈပူၺ်ႇဝႃႈ မၼ်းၵိၼ်ၵႆႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမႆႈလႆႈ။ ลูกให้อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลย อันนั้นเก็บไว้ให้น้องลิน แล้วก็เจ้ากองถั่วป่น แล้วก็แตงโมนะ โอเค ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามนะครับ พี่น้องเนาะ มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนกับบ่าวปังก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ตอนนี้เฟซบุ๊กมนยังเข้าไม่ได้นะครับ ในยูทูบมนจะลงในยูทูบก่อนนะครับ พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเรื่องจริงนะ แฟนเพจ ตังใน ขอโทษแฟนเพจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาในยูทูบนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณจริง แล้วก็ขอบคุณในแฟนเพจที่กำลังรอกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมนก็พยายามแก้ไขอยู่นะ ขอบคุณนะครับ